สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็สิพามาทำความสะอาดเห็ดเนาะค่ะเนาะ ไปเก็บเห็ดมาจ้ะ เนาะ อันนี้อันนี้ก็คือเห็ดมันปูเนาะค่ะเนาะ อันนี้ อันนี้ก็คือเห็ดเห็ดขาไก่จ้ะ แต่เฮาสิทำความสะอาดอ่าเห็ดมันปูก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดี มาทำความสะอาดเห็ดนำกันนะคะนี่ ขอถอดถุงเท้าก่อนเนาะอยู่ในบ้านเลย ขอถอดถุงเท้าก่อนนะคะ ส่วนสีแล้วนี่งานสร้างอยู่จ้ะ แต่เกษียณมาเบิ่งนำกันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะมาซอยกันเฮ็ดจักหน่อย กินกาแฟไปนำเนาะค่ะเนาะกินกาแฟไปนำ อืม สดชื่นค่ะสดชื่น โอ้ยนั่งท่าใดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ สิเมื่อยค่ะ ทำความสะอาดเห็ดเนาะค่ะเนาะ โอ้ย เก็บไปเก็บก็เมื่อยแล้ว กลับมาฮอดก็ต้องมาทำความสะอาดเห็ดอีก สั่วสิแล้วแต่ละขั้นตอนสั่วสิได้กินเขาเนาะค่ะเนาะ ซื้อเขากินกับข้าวเดียวนึงเลยเดี๋ยวเว้าถึงว่าก็ได้ แต่แฮ่ง ไปเก็บมันก็ม่วนเนาะค่ะเนาะม่วนไปนำ ไปเก็บเราก็สนุก เราก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วย กับเป็นการมักเนาะเนาะ คือถ้าบ่มักอีหลีก็คือสิบ่ ไปเข้าป่าเข้าสวนเข้าดงเนาะ อืม ก็ ก็สิบ่พา ถ่ายเฮ็ดจนจนแล้วหรอกเนาะค่ะเนาะเพราะว่า มันก็สิโดนเติบอยู่ซั่วสิแล้วแต่ก็สิเฮ็ดเฮ็ดคลิปจักหน่อยเนาะค่ะเนาะเฮ็ดจักหน่อย พอให้มีคลิปได้ลงเนาะค่ะเนาะ ไปเก็บมาแล้วก็มาทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะ อันนั้นคือเฮ็ดเฮ็ดไปแล้วหน่อยนึงเนาะค่ะมาฮอดมาฮอดก็สิแบบก็สิแยก แยกกลุ่มเห็ดจักหน่อย เพราะ อันใดที่มันนั่นเฮาก็ บ่ดีก็เอาทิ้งเนาะค่ะเนาะ ไม่ดีก็ทิ้งไป บ่ฮู้ว่าเห็นบ่เนาะจ้ะเนาะเห็นเห็นบ่เนาะเนาะ นั่ง ยากเติบอยู่จ้ะ บ่เห็นคนก็บ่หยังเนาะเห็น การทำความสะอาดเห็ดก็พอ จ้ะเนาะ ส่ำนี้ก็หลายเติบเด้อจ้ะเด้อ หลายคัก อยู่เห็ดก็ได้ คือ มาปัดเอาขี้ฝุ่นมันออกนำแหน่จักหน่อยบัดยามนั้นก็จั่งถ้าเราไปเอาใส่น้ำล้างเลยมัน เห็ดมันก็สิอมน้ำเนาะค่ะเนาะ นอกจากว่าเราสิ ช่วงที่เราสิเอาไปแบ่งเฮ็ดกินแหม เราก็เฮ็ดกินเท่าใดเราก็จั่งเอาไปไปใส่น้ำล้างเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าไปล้างหมดเที่ยเดียวมันก็สิอมน้ำ เก็บ ทำความเก็บ ลำบาก เพราะว่าสิบ่เอาสิบ่เอาต้ม ก่อนเนาะค่ะสิบ่เอาต้มก่อนสิ ผึ่งไว้จั่งซี้แล้วก็สิเฮ็ดกินไปนำเรื่อยเรื่อยเนาะค่ะเนาะ ผึ่งมันก็ตากแห้งไปนำเรื่อยเรื่อย ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะคะเหนื่อยค่ะเหนื่อย เหนื่อยนะคะแต่ก็ต้อง ต้องทำไปเก็บมาแล้วก็ ยังมี งานให้ทำอีก <laughs> ชั่วสิแล้วแต่ละขั้นตอนเนาะค่ะเนาะ ขนาดบางทีก็ตัดมาจากป่าแล้วเดะนี่จ้ะ แต่ก็ยัง บ่เรียบร้อยก็มีก็ยังต้องมาเล็มอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ยังดีกว่าบ่บ่ตัดมาเลยถ้าแฮ่งบ่ตัดมาเลยนั่นแฮ่ง จักว่าแม่นอิหยังเป็นอิหยัง รับไม่ได้สิรับไม่ได้ใช่ไหมคะ <laughs> ก็บ่ขอยาวดอกเนาะคลิปนี้ก็สิขอจักอัน ประมาณ นี่ละบ่เกินสิบนาทีเนาะค่ะเนาะ ทำความสะอาดเห็ด ด้วยกันนะคะ มาทำความสะอาดเห็ดด้วยกันค่ะ